สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube <laughs> วันนี้เรามาอยู่กับรายการแขกดูด แขกดูดวันนี้เราจะมาอยู่กับการจีบสาวฉบับในโรงเรียนนะครับ เราต้องแอบเนียนกันหน่อยเดี๋ยวเขารู้ตัวนะครับ กับแขกดูดเราจะมาดูเทคนิคการจีบสาวจากปรมาจารย์การจีบสาวกันนะครับ เราไปรับชมครับ
เร็ว
อ้าวจะไปยังไงดี
อ่า ซุ่มซุ่มก่อนซุ่มตอนนี้เรายังไม่เจอเป้าหมายนะครับ
ในโต๊ะนะไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
โต๊ะนั้นเลยครับเนี่ย ส่งมุกก่อนแล้วส่งมุกก่อน
มาไปเลย
ตัวนั้นนะครับ
มุกมึงเยอะอยู่แล้วไม่เอาตัวนี้เอาตัวโน้นตัวโน้น
โอ้ไม่ใช่ กูซูมผิดตัวนู้นนะครับตัวนู้นโต๊ะชุดพละนะครับ
เออตัวเสื้อแดง
ก็รู้จักก็รู้จักกูทั้งโต๊ะ
เอ
ไม่รู้จักหรอก
จะไปทำเหี้ยอะไรครับ
า
งั้นโต๊ะนี้ไม่รู้จักไหม
ตรงไหน
ไอ้น้องที่นั่งเขียนหนังสืออยู่อะ
โอเคครับ
เออ
โอเคตกลงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถือกล้องถือกล้องไป
ไม่ถือเอาใส่เอาใส่ไว้ในเหรอ
เชี่ยมันลูกของส่วนไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่กูรอเล่น
เราจะไปฟังเราจะไปฟังแค่เสียงกันนะครับเอากล้องกล้องเก็บไปแล้วกล้อง
เร็วดิ ต้องเก็บใส่กระเป๋า
ถือโทรศัพท์ไว้
มึงก็ถ่ายกูเดี๋ยว
ไม่ไม่
ไม่มันไม่ได้ยินเสียง
ถ่ายเดี๋ยวเขาไม่เชื่อเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
มันไม่ได้ยินเสียงไง
เออ
เชี่ยอายเขาไอ้สัส
ไอเร็วเร็ว
เนี่ย เอาใส่ไว้อย่างนี้
เดี๋ยวคนดูก็รำคาญเออ
เนี่ยเดินไปเลย ไปดิ
เร็วไปเร็ว
ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปเลยฮะไปเลยเอามุกเอามุกก่อนเอามุกก่อน
อันนี้มึงแพ้แล้วอ่ะมึงแพ้มึงก็ต้องทำ
เออ
เอ้ยเชี่ยหน้าหน้าเหี้ยสัส
เออมึงมึงไม่กล้าเหรอมึงไม่กล้าเหรอ กูไม่รู้แต่กูขอเสือก
เกม เกมเป็นเกม
แล้วมึงเลือกคนเลย
อ่า
โอ้มึงไม่กล้าเหรอ
เนี่ย น้องน้องนี่ก็ได้เนี่ยเดินเดินมาถามคนนี้
โอ้ยมีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว
เฮ้ยไวๆเวลามันจะหมดแล้ว
กระเทยนี่ก็ได้น้องที่น้องที่ใส่กางเกง
อ่า
นะ
เออ
เนี่ย
ครับนะครับ
คนนี้เขาเลือกคนนี้ก็ต้องเอาคนนี้จบป่ะที่เขียนหนังสืออยู่ไปเลยไป
เออ
โอ้โห X
เลย
ไปเลยไปเลย
Thailand ใช่ไหม
อันนี้มันเสียเวลานานแล้วเนี่ยนะ
นำเลยครับนำ
เอามุกไหนดีวะ
เร็วเร็วเร็ว
เอ้ยระวัง
ได้หมด
ระวังร่วง
ฮะอย่าอย่าเอามือบังไมค์เดี๋ยวมันเสียงไม่เข้า
ให้โอกาสคนนะ
เนี่ยก็มีมุกเนี่ยเลือกมุกก่อน
เราเชื่อเรื่องโอกาสคนไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถือให้ก็ได้ไหมพี่
เลือกมุก
ไหน
ข้าง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไหนเอาเลือกไง
ถ้าเสือก
ๆไปไปอย่าอย่ามือบังไม้ฮะ
เราคิดเรื่องให้โอกาสคนไหมครับ
ต้องมีรอบสองนะ
เออได้
ต้องมีรอบ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
สัญญาครับสัญญาลูกผู้ชายครับ
ตัวผู้ชายนะ
สัญญาลูกผู้ชายครับ
เดี๋ยวรู้
ต้องมีรอบสองนะ
เร็วครับคลิป
เดี๋ยว
ต้องมีรอบสองนะ
เขารำคาญไล่สัตว์
คลิปไปนานแล้ว
ต้องมีรอบสองนะครับ ไอ้เหี้ยแล้วโดนกูทำไงเนี่ย
นี่แหละคือเหตุผลที่นานโดนตีบ่อย
ไม่เป็นไรเนี่ยกูช่วยช่วยกัน
เอาจริงเหรอ สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อไม่ว่างคุยใช่ไหม ขอนั่งด้วยได้ไหม เออพี่มีเรื่องจะถามว่า คือพี่โดนไล่โดนเพื่อนไล่ให้มาให้มาขอเบอร์ผู้หญิงนะครับ
เบอร์
เบอร์โทรศัพท์
อ๋อ
ขอเบอร์ได้ไหม
ไม่มีซิมอะมีแต่แบบอันเนี้ยเล่นเกมคิดเลข
จริงเหรอ เอาเอาเอาเป็นไลน์ก็ได้
ไลน์
ไลน์ยังไม่มีเลย
มีไอโฟนแต่ว่าไอโฟนตกน้ำยังไม่ได้
แล้วมีทางไหนที่เราจะติดต่อกันได้บ้างครับ
อืมจดหมายมั้ง
จดหมายโอ้โห ส่งวันนี้จะถึงวันไหนเนี่ย
อืมสามวัน
ไม่มีซิมจริงเหรอ
ไม่มีจริง
มันก็ไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ
บอกไง จะบอกว่า
ว่าไงเพื่อน